สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดย Biotech จัดการประชุมระดับสูง เพื่อสำรวจโอกาสในภาคเศรษฐกิจชีวภาพ และกลไกการทำงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนของภูมิภาค ไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบการเกษตรและอาหาร สำหรับการประชุมระดับสูงนี้เพื่อสำรวจโอกาสในภาคเศรษฐกิจชีวภาพ และกลไกการทำงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยองค์การ FAO ได้รับการสนับสนุนทางวิชาการจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ Biotech เร่งผลักดันกิจกรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจชีวภาพ ส่งเสริมการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นภูมิภาคที่มีพลวัตทางเศรษฐกิจสูง ที่ขับเคลื่อนการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจชีวภาพ และยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการรับมือและแก้ปัญหาความท้าทายระดับโลก ทางด้านนายโรเบิร์ต ซิมสัน Regional Program Leader ผู้นำโครงการระดับภูมิภาค ผู้แทนจาก FAO กล่าวในช่วงพิธีเปิดงานว่า เราจำเป็นต้องสนับสนุนเศรษฐกิจชีวภาพอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มและกระจายรายได้เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของเกษตรกร เส้นทางของการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพต่อจากนี้ ควรเพิ่มประสิทธิภาพจากการใช้ชีวมวลที่มีอยู่ ส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากชีวมวลที่มีอยู่ และเพิ่มการผลิตชีวมวลอย่างยั่งยืน ดร.กาญจนาวานิชกร Director of Sectoral Development สำนักเลขาธิการอาเซียนกล่าวว่า เศรษฐกิจชีวภาพมีศักยภาพที่จะปฏิวัติระบบการเกษตรและอาหารอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ได้ร่วมแชร์เกี่ยวกับนโยบายและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจชีวภาพอาเซียน เช่น ยุทธศาสตร์ความเป็นกลางคาร์บอนของอาเซียน กรอบนโยบายเศรษฐกิจหมุนเวียนอาเซียน กรอบเศรษฐกิจสีน้ำเงินของอาเซียน และแผนปฏิบัติการเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืนในอาเซียน ทางด้านดร.จันเพ็ญเมฆาอภิรักษ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้กล่าวถึงการใช้เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือโมเดลเศรษฐกิจ BCG สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมไปยกระดับความสามารถในการแข่งขันให้กับ 4 อุตสาหกรรม ได้แก่ อุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร อุตสาหกรรมพลังงานและวัสดุ อุตสาหกรรมสุขภาพและการแพทย์ และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการ ตลอดจนสนับสนุนให้เกิดผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าและบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ทางด้านศาสตราจารย์ดร.ชูกิจ ลิ้มปิจำนง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กล่าวว่า การขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ BCG ต้องอาศัยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้าไปยกระดับผลิตภาพของผู้ผลิตส่วนใหญ่ที่อยู่ฐานของพีระมิด ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการจัดการ ที่จะนำไปสู่การลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และสร้างความหลากหลายให้กับผลิตภัณฑ์ โดยประเทศไทยยังมีความพร้อมเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อยกระดับความสามารถของผู้ประกอบการไทย ให้มีความเข้มแข็ง รวมไปถึงการขยายผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ นอกจากนี้นายอีเลียส อานิมอล ผู้แทนจาก FAO ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบหลักด้านเศรษฐกิจชีวภาพสำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการทำงานอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น กับพันธมิตรด้านเศรษฐกิจชีวภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดย FAO เป็นหน่วยงานแรกและแห่งเดียวในสหประชาชาติ ที่ยกระดับเศรษฐกิจชีวภาพให้มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์